สวัสดีครับมื้อนี้ผมก็ได้ซื้อกล้องติดโทรศัพท์กล้องส่องทางไกลมาลองมาใช้ลองเบิ่งครับ ภาพนี่ก็คือประมาณ 1,500 เมตรครับพี่น้อง ก็ใช้ได้ดีเลยแหละครับชัดแจ๋วดีอยู่ครับ อันนี้ผมก็อยู่คลอง 5คลองแอน อาคารนี้ก็อยู่คลอง 6ครับ ก็ อยู่ห่างกันอยู่ประมาณ กิโลครึ่ง ก็ถือว่านั่นเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งครับ ผมใส่แล้วก็ ถ้าโทรศัพท์ผู้ใดดีก็สิ ชัดกว่านี้อยู่ครับเพราะไอ้โทรศัพท์ผมมันเก่าแล้วมันบ่ค่อยชัด นี่ครับ ถือว่าโอเคครับระยะ ที่ไอ้ 1,500 เมตรถือว่าใช้ได้เลยครับ อันนี้ผมซูมบ่ทันหมดเลยครับเนี่ยซูม เข้าได้อีกครับ นี่ก็ประมาณ2 3หลัก3 2หลักเสาไฟเกือบ3ครับนี่ ซูมเข้ามา ก็เห็นนี่ครับก็บ่ถือว่า เห็นฮอดสลับปีกนก ก็ใช้ได้ครับระยะ 200-300 เมตรนี่ ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ก็ ตัวนี้ผมก็ซื้อมา990 บาทครับ พกพาง่ายครับเอ้าผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ